ครับผมท่านผู้ชมวันนี้เดินทางมาพอเปิดเนาะครับผมเนาะหาสองงวดที่ผ่านมาเข้าตรงเป๊ะเลยครับผมแบบบ่ได้กลับเลย เข้าแบบตรงๆจะๆเลยพอเที่ยงว่าอยู่เพราะว่าช่วงนี้พอเปิ้นคล้ายๆเป็นคนที่มีโชคมีดวงครับผมฝันให้พี่ให้น้องได้ถือกงวดออกแปดเจ็ดเพิ่นกับฝันได้เก้าเจ็ดเลขตัวเดียวถ้าไผซื้อเป็นกระถือกเนาะแต่งวดที่ผ่านมานี่ห้าสองเข้าตรงๆเลยครับผมท่านผู้ชมได้ฟ้าวมาติดตามได้ยินข่าวว่าฝันอีกแล้วว่าซั่นผีพ่อผีแม่มาหาหอดเฮือนว่าซั่นแต่ว่ามันแปลกเลยครับผมท่านผู้ชม เป็นหยังขี่จักรยานมาเห็นเลขทะเบียนจักรยานไหมสามโตขึ้นเลยครับผมท่านผู้ชมเนาะตามจริงมันจะบ่มีได้ทะเบียนจักรยานนี่จะมีตัวเลขเนาะบ่บ่มีทะเบียนเลยนั่นล่ะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์บ่เที่ยงสิบ่แปลกใจเลยแต่ว่าอันนี้จักรยานมีตัวเลขคล้ายๆเพิ่นเอาโชคใหญ่มาให้ก็ได้ครับผมสามตัวจะจะงวดก่อนได้สองตัวตรงงวดนี้อาจจะได้สามตัวตรงๆก็ได้เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดจากปากพ่อเปิ้ลเนาะครับผมเนาะตัวเลขสิถืออกสิใจท่านผู้ชมแฟนช่องนึกบอกไปฟังจากปากพ่อเปิ้ลเลยครับผมแต่ว่าก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Star Channel วี สอง แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือ Star Channel เนาะครับผมเนาะสวัสดีครับพ่อเปิ้ลสวัสดี
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดี
ครับ
เปิ้ลครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ
มาติดตามตัวเลขกับพ่อเปิ้ลเนาะครับผมงวดที่ผ่านมาอุ
พ้อกันมายามกัน้เนาะครับเนาะ
ย ห้าสองเข้าตรงๆจังๆเลยครับผมท่านผู้ชมพ่อเปิ้ลว่าโอ้ยเสียดายเด้ว่าสั่นขึ้นว่าสิได้สามตัวตรงๆว่าสั่นคิดว่าเป็นบ้านเลขที่พ่อเฒ่าบ่แม่นครับผมเป็นอายุของภรรยาเนาะครับผมเนาะห้าสิบสองปี
ครับ ครับ
แต่ว่าก็บอกว่าตรงอีหลีเลยครับผมท่านผู้ชมห้าสิบสองปีนี่ตรงเป๊ะเลยก็เลยพาพี่พน้องมาติดตามอีกเนาะ
ตรงจนจำใจเนาะ น่าสิสามโตเนาะพี่น้องเนาะ
จะให้ได้สามตัวอยู่เนาะพ่อเปิ้นเนาะ
ครับอยากให้ได้สามโต
แต่ว่าเป็นคนหนึ่งฝันแม่นเนาะช่วงนี้เนาะ
ครับผมพ่อเทือง
เพราะว่าช่วงตอนก่อนจะมันจะเข้าตรงๆอันหาสองนี่เพิ่นก็บอกอีหยังเนาะตอนนั้นเนาะเพิ่นบอกอีหยังเนาะ
อันเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเนาะมันออกแปดเจ็ดเนาะโอ
ครับ ครับผม
แม่น
้ย
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดก็บ่ได้เลขบ่ได้หลายตัวได้คันคนซื้อเป็นซื้อขึ้นซื้อลงเข้าก็ถือว่าถูกได้ครับผมท่านผู้ชม
แต่บอกบ่ตรงเนาะพี่น้องเนาะ
แต่มันมันบ่ตรงแต่งวดนี้บอกตรงเลยเป๊ะเลย
แต่ไปออกอายุเมียเนาะครับ เสียดายอยู่ คันออกบ้านเลขที่ก็สิดีใจนำ เอฟ ซี เพิ่นอยู่ดอก
อ่ะนี่ก็ดีใจคือเก่าล่ะครับผมมันก็คนเฮามันก็แล้วแต่บุญวาสนานำสิได้สามตัวก็บ่ง่ายปานใดเนาะบ่าวแอมเนาะ
ขี่รถ
ครับผม
ครับ ขี่รถมารับผมบ่ออกอายุเนาะ
อื
นึกว่าสิรับไปยามพ่อเฒ่าแม่เฒ่าดีใจเบิดอารมณ์
ม แนวบ่เห็นทะเบียนหยังซั่นล่ะทะเบียนสิเป็นสามห้าสองก็บ่จัก
อาจสิแม่นเนาะครับเนาะ แต่ว่าคนก็สามคนอยู่เนาะครับ
ครับ
แม่น เอาเอางวดนี้มันยินว่าฝันมันมาได้แม่นบ่เมื่อคืนนี่พ่อเปิ้น
ฝัน ฝันเมื่อคืนวานนี่ครับ
โอ้ขึ้นบ้านนี่บ่ครับเอาเพิ่นเพิ่นมาหาหรือว่าจังหรือจังไดบัดนี้
บ่ บ่ได้ฝันเห็นเมียดอก ฝันเห็นพ่อกับแม่นะ เพิ่นมาเรือน เพิ่นนั่งอยู่กระท่อมตัวนั้น
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นไปอยู่บ้านใหม่หลายปีแล้วบ่ได้มายามมึงจักเทื่อเพิ่นว่าผู้ผู้พ่อน่ะ
ครับ
เพิ่นว่าพ่อสิ เพิ่นขี่จักรยานเดะมา
ครับ
เฒ่าสองเฒ่าเพิ่นน่ะ เพิ่นขี่มาเพิ่นมานั่งคุยนำ ผมบัดเหลือบตาไปเห็นจักรยานเพิ่นนั่น เพิ่นติดป้ายทะเบียนคือมอไซค์เห็นไหมครับ
โอ้
ติดใส่ทางหลังพู้นเดะเพิ่น มันเป็นเก้าห้าเก้า พอ
จักรยานแต่ว่ามีทะเบียน
จักรยาน มีทะเบียนเพิ่นมาสองเพิ่นแปลก
โอ
เพิ่น้ว่าอั่นไสล่ะลูกเต้ามึงไปไสเพิ่นว่าเพิ่นแนวคนส่วยสิมึงๆกูๆล่ะเว้าบ่ค่อยเพราะเนาะคนโบราณ
อืมครับผม
อั่นมันไปนาผมว่าเนี่ยมึงมึงอยู่ผู้เดียวบ่อยู่ผู้เดียวก็อยู่ผู้เดียวผมว่าเพิ่นมาทั้งผัวเมียเพิ่นเดะบัดนี้ตอนพ่อผมตายนี่สองพันห้าร้อยยี่สิบสามตั้งแต่ผมอยู่
ครับ
ป. หนึ่งพู้นอายุ
สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามโอ้
อายุผมนี่ผมอยู่ ป. สอง พ่อผมตายนะ
มันของตัวเก่าเลยนี่
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบสามห้าสองสาม
ครับ ครับเพิ่นตายนั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าพ่อนี่สิมาว่าสิพาเมือบัดเอาจักรยานไว้พาย่างเมือไปบ้านเพิ่นนั่น
ครับ ครับ
ย่างไปมีป่าเพิ่นเรือนเพิ่นเก่าเก่าเพิ่นว่าอั่นพ่ออยากให้เฮ็ดให้ใหม่อยู่เดะเพิ่นว่าแม่นั่นบ่ปากดอกแม่นั่น
ครับ
แม่นั่นบ่ปากคนเคี้ยวหมากเนาะบ่ปากผมว่ามันสิออกสองสามสามสองบ่ผมว่าเนาะ
มันจะตัวหน้ามาไว้ทางหลังจังซี่บ่พ่อเปิ้น
ครับ
เพราะว่างวดก่อนมันเป็นสามห้าสองเนาะ
ครับเพราะว่าตอนอายุพ่อผมตายนั่นอายุเพิ่นหกสิบเอ็ดปีเนาะถึงมันสิออกสิบหกบ่ผมว่าหาออกในอายุพ่อผมก็ดีเดะเพราะว่าผมคุยกับพ่อผมบ่ได้คุยกับแม่
อายุหกสิบเอ็ดปี
อืม
แม่นี่นั่งพิงมันมีเถียงร้างๆทางหน้าน่ะมันเพิ่นนั่งผมว่ามันสิออกหนึ่งหกบ่มันสิออกเก้าห้าเก้าทะเบียนรถผมบ่ผมว่า
ครับ แต่ว่าทะเบียนรถนี่เห็นชัดเจนเลย
เห็นชัดเจนครับเพิ่นใส่เพราะว่ารถซิ่งอะเนาะคันภาษาบ้านเราจักรยานมีทะเบียนไหมผมว่าปั่นขี่มานะผู้เฒ่าโบราณแต่มันเป็นสีดำผมอยากให้ เอฟ ซี ลองลองซื้อเบิ่งห้าเก้าเก้าห้านำนะครับบนล่างนะตัดเอาสองตัวจั่งซี้มัน
ห้าห้าเก้างวดก่อนมันอยู่ตัวหน้าเด้รางวัลที่หนึ่งห้าห้าเก้า
ครับ ตัวนี้เก้าห้าเก้า
ตัวนี้เก้าห้าเก้ามันก็บ่แน่ครับ
ครับ
อาจจะกลับมาเป็น
ครับ
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ได้ เพราะว่างวดก่อนมันห้าห้าเก้ามันอยู่ใน มันอยู่ในของรางวัลที่หนึ่งนี่แหละครับผม
ห้าเก้าหกเก้าเนาะครับเพราะบ้านเลขที่ผมก็หกเก้าผมก็อยากให้
แม่น อื
เอฟซี
ม
เพิ่นถูกนะจั่งซี้
เก้าห้าเก้านี่เห็นชัดเจน แต่มันเป็นตัวสีดำมันก็
สีดำ
มันก็บ่แน่ดอกเพราะเปิ้นบางคนเห็นเป็นตัวสีแดงก็บ่ออกก็มีบางคนเห็นเป็นตัวเลขธรรมดานี่สีขาวสีดำนี่ก็
ครับ
แม่นครับ
ออกสามตัวตรงๆก็มี
ครับ
ผมมักห้าเก้ากับหกหนึ่งหนึ่งหกล่ะเพราะว่าเลาตายนี่อายุหกสิบเอ็ดปีนะ
อื
เสียชีวิต
ม
ผมว่า
อายุ หกสิบเอ็ด ปีครับผม
เพราะว่าได้นั่งคุยกับเพิ่น
นั่งคุยกับพ่อเพิ่นก็ใส่เสื้อขาดๆดอกเนาะคนสวยนี่บ่ค่อยแต่งตัวดีเดะเพิ่น
อืม
ครับ
มานะตอนนี้ โดนได้พอไปตายนี่ก็ฝันเห็นฝันเห็นแต่แม่ฝันเห็นลูก
ฝันเห็นแต่แม่แต่เก่า
เพิ่นอยากเฮ็ดเรือนใหม่เพิ่นว่า
มี มีงวดนี่ล่ะฝันเห็นพ่อได้คุยกับเพิ่นอย่างคักเลย
คุยกับพ่อ แต่เขาเขามาบริเวณเรือนอาจสิมีโชคเนาะเนาะ
แต่ก็
อั่น ไอ้ ที่อยู่เทิงเนาะ อาจอาจสิมีโชคอยู่เดะ ฝันเห็นผู้บังเกิดเกล้าอาจสิดีอยู่เดะผมว่า
อืม
เพราะว่ากำลังฝันเห็นพ่อนี่ล่ะผมฝันเห็น แต่แม่นี่ฝันดู๋อยู่
ก็คืออยู่เด้ว่าผู้
ครับ
ลองลองเบิ่งให้
เฒ่าเนาะ
เอฟ ซี ลองเบิ่งผมอยากให้ถูกสามตัวนี่นะเดี๋ยวนี้ผมใจผม
ครับ
ฮะ
เก้าห้าเก้ากับสองสามแล้วก็หกหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับแม่น
หกหนึ่งหนึ่งหกกลับกันนำครับ ขอบคุณครับพ่อเปิ้ลครับสวัสดีครับผม
เก้าห้าเก้านี่เป็นเลขทะเบียนรถจักรยานครับผมพอเปิดไว้เห็นแบบชัดเจนเลยถึงที่เป็นตัวสีดำก็จริงอยู่ครับมันมีหลายคนหลายท่านอยู่เคยฝันเห็นตัวสีแดงก็บ่ใกล้เลยก็มีบางคนเห็นแบบทะเบียนรถธรรมดานี่ก็ถือสามตัวตรงๆก็มี
แม่น
แต่ว่ามันแปลกครับผมจักรยานเป็นมีทะเบียนรถนะครับผม
รถซิ่งเพิ่นสิเอาโชคมาให้บ่
โอ้จักรยานเห็นทะเบียนแบบชัดเจนครับเป็นมอเตอร์ไซค์พอเที่ยงที่บ่ได้คิดตรงนี้เด้
ครับ
ก็ อันนี้แบบว่าจักรยานเห็นทะเบียนนี่นะครับผมคล้ายๆว่าเพิ่นมาสื่อสารว่าเออเลขมันสิเป็นตัวนี้บ่งวดนี้เก้าห้าเก้านี่มีหนำซ้ำเลขชุดนี้ งวดก่อนนี่ครับผมรางวัลที่หนึ่งมันมีอยู่ทั้งหน้าครับผมเลขชุดนี้พอพอเที่ยงเคยสังเกตว่าเลขรางวัลที่หนึ่งมันออกมาหกตัวนี่บางครั้งมันเอาเลขทั้งหน้ากลับมาเป็นเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งงวดต่อไปก็เป็นก็มีคือกันครับผมเนาะเอาลองไปพิจารณาเบิ่งครับผมเก้าห้าเก้าช่วงนี้พ่อเปิ้ลก็เป็นคนหนึ่งที่มีโชคมีดวงครับผมฝันแม่นงวดที่ผ่านมาคือกันฝันเห็นผีเมียอายุห้าสิบสองปีให้ตรงเป๊ะเลยครับผมงวดนี้เพิ่นว่าอยากให้พี่ให้น้องถือสามตัวลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมเก้าห้าเก้า สองสามแล้วก็หกหนึ่งแต่พ่อเปิ้ลบอกว่ามักเก้าห้าเก้ากับหกหนึ่งหลายอยู่พอเพราะว่านั่งนั่งคุยกับพ่อเนาะ
ครับ
แต่ว่าระวังครับผมหกกับเก้าเป็นเลขตัวเดียวกันหกหนึ่งเก้าหนึ่งอ้าวให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม จะเป็นเก้าห้าเก้าหรือว่าหกหนึ่งก็สร้างให้ถือทั้งสามตัวถือทั้งสองตัวเนาะครับผมเนาะ
ครับ ครับผม
ได้มีเงินมีคำกันสบู่ทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากไปพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับผมเป็นของซอยค้าซอยขายผู้ใดได้ไปขายของดีดีครับผมสีพึ่งน้องช้าง ผู้ใดอยากได้ไปซอยค้าซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้พร้อมๆกันเลยครับผมขอบคุณพ่อเพื่อนหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับโชคดีเด้อ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพ่อเทืองเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อ ปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็น
เออเออ
เป็น เป็นพระพุทธ เป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในพ้นมั่งมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา